ก็ ขอเจริญสุข ญาติธรรมทุกท่านนะ ตอนนี้ ก็ได้เดินทางมาถึง ปราสาท ขอมพันนา ซึ่งก็ อยู่บ้านพันนา อำเภอ สว่างแดนดิน จังหวัดสกลนคร ซึ่งก็เป็น ปราสาทเก่า ตามประวัติก็สร้างขึ้นราวๆ พุทธศตวรรษที่สิบแปด สมัยพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ด แห่งอาณาจักรขอม เพื่อใช้เป็น ศาสนสถาน เป็นสถานพยาบาล หรือที่เรียกว่าอโลคยาสาร เป็นที่ดูแล ประชาชน ให้ อยู่ดีมีสุข ปราสาทบ้านพันนาก็ ที่เรามองเห็นอยู่เนี่ย แล้วก็อีกถัดไปก็จะเป็น เป็นสระน้ำโบราณนะเป็นสระน้ำเก่า อาณาบริเวณนี้ก็ หน้านี้เป็นหน้าฝนก็เขียวขจี นะตั้งแต่เมื่อคืนนี่แหละนะเดินทางมาตั้งแต่เมื่อคืนเนี่ย นะ ก็มาถึงเมื่อสักครู่นี้แหละ ก็ถือว่า ตรงนี้ นะอยู่ที่อำเภอสว่างแดนดิน นะบรรยากาศก็ สดชื่นรื่นเย็นเพราะว่าเป็นหน้าฝน เอาล่ะทีนี้เราก็ได้รู้ที่มาที่ไปของปราสาทแล้ว นะก็ขอ น้อม บารมีหลวงปู่ดู่ นะพรหมปัญโย นะขอหลวงปู่ ได้รวมกำลังบารมีทั้งหมดนะตั้งแต่พระพุทธเจ้าองค์ปฐม จนถึงองค์ปัจจุบันองค์ข้างหน้าบารมีพระปัจเจกพุทธเจ้าพระโพธิสัตว์ พระธรรมพระสงฆ์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั้งปวงมีหลวงปู่ดู่พรหมปัญโยเป็นที่สุดนะขอบารมีหลวงปู่ นะเมตตา นะน้อมนำสรรพจิต วิญญาณทั้งหลายผู้เป็นใหญ่ นะตั้งแต่เจ้าชัยวรมันที่เจ็ด ตลอดทั้ง สรรพจิตวิญญาณทั้งหมด นะที่มารักษาพยาบาลอยู่ในสถานที่นี้นะจะเป็นคนไข้คนป่วยก็ดีผู้เจ็บไข้ได้ป่วยก็ดีตั้งแต่สมัยอดีตนะมาจนถึงปัจจุบันเจ้าที่เจ้าทางสรรพจิตวิญญาณน้อยใหญ่ทั้งหลายทั้งปวงไม่มีประมาณ นะก็ขอบารมีหลวงปู่ได้น้อมนำทุกท่านทุกจิตทุกดวง นะมารับกำลังจักรพรรดิเพื่อเพิ่มกำลังเพิ่มบารมี ณ กาลบัดนี้เถิด พุทธัง ชีวิตังเมปูเชมิ ธัมมังชีวิตังเมปูเชมิ สังฆังชีวิตังเมปูเชมิ พุทธังวันทา มิ ธัมมังวันทามิ สังฆังวันทามิ ครูปัจจาอาจาริย คุณังวันทามิ มาตาปิตุคุณังวันทามิ พระไตรสิกขา คุณังวันทามินะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะ โม
ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตาติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตาติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตาติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ปาณาติปาตา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อาทินนาทานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อาพรหมจริยา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สุราเมรยมัชฌะปมาทัฏฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อิมานิปัญจสิกขาปะทานิสมาธิยามิ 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 สีเลนะสุขติยันติ สีเลนะโภคสัมปทา สีเลนะนิพพุติยันติตัสมาสีลังวิโส ทะเยนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังอาราธนานังกโรมิ ธัมมังอาราธนานังกโรมิ สังฆังอาราธนานังกโรมิ นะโมโพธิสัตโตอาคันติมายาอิติภะคะวา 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 นะโมโพธิสัตโตพรหมปัญโย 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 โย โสโมหจิเต นะบุญปัสมิงปาปะกะโต มายาขมะทะเม กาตังโตสังสัพพะปะปังวินาสันตุ โยโทโสโมห
หาจิเต
จิเต นาสังคัสมิงปาปะกะโต
นาสังคัสมิงปะ ปะกะ
มายาขมะทะเม
ขามาทามิ
กาตังโทสังสัพพะปะปังวินาสันตุ
สัพพปาปังวินาสันตุ
โยโทโส
โส
โม
โม
หจิเต
หาจิเต
นาสังฆสมิงปาปะกะโต มายาคามัทเม กาตังโทสังสัพพะปะปังวินัสสันตุ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะ
ระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ท่านให้อธิษฐาน ตั้งสัจจะอธิษฐาน สวดกำลังจักรพรรดิ
อภิธานังวรังคันธังสีวดีมหาเทวะมหาวันทามิเทวโต มหาวันทามิทาติโยอหังวันทามิสัพพโสพุทธะสังฆ ชีวิ นะโมพุทธายะพุทธะพุทธะยาพุทธะราศีปะปะสุตตาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาพุทธบูชาสังฆบูชา อภิธานังวรังคันธังสีวดีมหาเทวะมหาวันทามิเทวโตมหาวันทามิทาติโยอหังวันทามิสัพพโสพุทธะสังฆ ชีวิ นะโมพุทธายะพุทธะพุทธะยาพุทธะราศีปะปะสุตตาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาพุทธบูชาสังฆบูชา อภิธานังวรังคันธังสีวดีมหาเทวะมหาวันทามิเทวโตมหาวันทามิทาติโยอหังวันทามิสัพพโสพุทธะสังฆ ชีวิ นะโมพุทธายะพุทธะพุทธะยาพุทธะราศีปะปะสุตตาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาพุทธบูชาสังฆบูชา อภิธานังวรังคันธังสีวดีมหาเทวะมหาวันทามิเทวโตมหาวันทามิทาติโยอหังวันทามิสัพพโสพุทธะสังฆ ชีวิ นะโมพุทธายะพุทธะพุทธะยาพุทธะราศีปะปะสุตตาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาพุทธบูชาสังฆบูชา อภิธานังวรังคันธังสีวดีมหาเทวะม อหังวันทามิสุรโต อหังวันทามิทาติโยอหังวันทามิสัพพโสภิกขะมะสังฆเชมิ นะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมุนีนพรัตสีปนปัสสุตตาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชา อัคคีทานังวรังคันธังสีวดีจมหาเถระมหังวันทามิสุรโตอหังวันทามิทาติโยอหังวันทามิสัพพโสภิกขะมะสังฆเชมิ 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 นะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัต ยามุนินทรังสีปะปะสุตตาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชา อัคคีทานังวรังคันธังสีวดีจมหาเถระมหาวันทามิสุรโตมหาวันทามิทาทิโยอหังวันทามิสัพพโสพุทธะมะสังฆเชมิ นะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมุนีนพรัตน์สีปะปะสุตตาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชา อัคคีทานังวรังคันธังสีวดีจมหาเถระมหาวันทามิสุรโตมหาวันทามิทาทิโยอหังวันทามิสัพพโสพุทธะมะสังฆเชมิ นะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมุนีนพรัตน์สีปะปะสุตตาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชา อัคคีทานังวรังคันธังสีวดีจมหาเถระมหาวันทามิสุรโตมหาวันทามิทาทิโยอหังวันทามิสัพพโสพุทธะมะสังฆเชมิ นะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมุนีนพรัตน์สีปะปะสุตตาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชา อัคคีทานังวรังคันธังสีวดีจมหาเถระมหาวันทามิสุรโตมหาวันทามิทาทิโยอหังวันทามิสัพพโสพุทธะมะสังฆเชมิ นะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมุนีนพรัตน์สีปะปะสุตตาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชา อัคคีทานังวรังคันธังสีวดีจมหาเถระมหาวันทามิสุรโตมหาวันทามิทาทิโยอหังวันทามิสัพพโสพุทธะมะสังฆเชมิ นะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมุนีนพรัตน์สีปะปะสุตตาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชา อัคคีทานังวรังคันธังสีวดีจมหาเถระมหาวันทามิสุรโตมหาวันทามิทาทิโยอหังวันทามิสัพพโสพุทธะมะสังฆเชมิ นะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมุนีนพรัตน์สีปะปะสุตตาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชา อัคคีทานังวรังคันธังสีวดีจมหาเถระมหาวันทามิสุรโตมหาวันทามิทาทิโยอหังวันทามิสัพพโสพุทธะมะสังฆเชมิ นะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมุนีนพรัตน์สีปะปะสุต ตาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชา อัคคีทานังวรังคันธังสีวลีมหาเถระมหาวันทามิเถระโตมหาวันทามิทาติโยอหังวันทามิสัพพโสพุทธะมะสังฆเชมิ นะโมพุทธายะพุทธไตรรัตนญาณมุนีนพรัตสีปะปะสุตตาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชา อัคคีทานังวรังคันธังสีวลีมหาเถระมหาวันทามิเถระโตมหาวันทามิทาติโยอหังวันทามิสัพพโสพุทธะมะสังฆเชมิ นะโมพุทธายะพุทธไตรรัตนญาณมุนีนพรัตสีปะปะสุตตาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชา อัคคีทานังวรังคันธังสีวลีมหาเถระมหาวันทามิเถระโตมหาวันทามิทาติโยอหังวันทามิสัพพโสพุทธะมะสังฆเชมิ นะโมพุทธายะพุทธไตรรัตนญาณมุนีนพรัตสีปะปะสุตตาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชา อัคคีทานังวรังคันธังสีวลีมหาเถระมหาวันทามิเถระโตมหาวันทามิทาติโยอหังวันทามิสัพพโสพุทธะมะสังฆเชมิ นะโมพุทธายะพุทธไตรรัตนญาณมุนีนพรัตสีปะปะสุตตาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชา อัคคีทานังวรังคันธังสีวลีมหาเถระมหาวันทามิเถระโตมหาวันทามิทาติโยอหังวันทามิสัพพโสพุทธะมะสังฆเชมิ นะโมพุทธายะพุทธไตรรัตนญาณมุนีนพรัตสีปะปะสุตตาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชา อัคคีทานังวรังคันธังสีวลีมหาเถระมหาวันทามิเถระโตมหาวันทามิทาติโยอหังวันทามิสัพพโสพุทธะมะสังฆเชมิ นะโมพุทธายะพุทธไตรรัตนญาณมุนีนพรัตสีปะปะสุตตาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชา อัคคีทานังวรังคันธังสีวลีมหาเถระมหาวันทามิเถระโต มหาวันทามิทาติโยอหังวันทามิสัพพโสพุทธะมะสังฆเชมิ นะโมพุทธายะพุทธไตรรัตนญาณมุนีนพรัตสีปะปะสุตตาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชา อัคคีทานังวรังคันธังสีวลีมหาเถระมหาวันทามิเสุวโต อหังวันทามิทาทิโยอหังวันทามิสัพพโสภิกขะมะสังฆเชมิ นะโมพุทธายะพุทธไปวัตถยาปุติโนปรัสสีปะปะสุตตาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชา อัคคีทานังวรังคันธังสีวดีมหาเถระมหาวันทามิสุวโต อหังวันทามิทาทิโยอหังวันทามิสัพพโสภิกขะมะสังฆเชมิ นะโมพุทธายะพุทธไปวัตถยาปุติโนปรัสสีปะปะสุตตาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชา อัคคีทานังวรังคันธังสีวดีมหาเถระมหาวันทามิสุวโต อหังวันทามิทาทิโยอหังวันทามิสัพพโสภิกขะมะสังฆเชมิ นะโมพุทธายะพุทธไปวัตถยาปุติโนปรัสสีปะปะสุตตาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชา อัคคีทานังวรังคันธังสีวดีมหาเถระมหาวันทามิสุวโต อหังวันทามิทาทิโยอหังวันทามิสัพพโสภิกขะมะสังฆเชมิ นะโมพุทธายะพุทธไปวัตถยาปุติโนปรัสสีปะปะสุตตาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชา อัคคีทานังวรังคันธังสีวดีมหาเถระมหาวันทามิสุวโตอหังวันทามิทาทิโยอหังวันทามิสัพพโสภิกขะมะสังฆเชมิ
น้อมบารมีหลวงปู่ อาราธนาตั้งแต่สมเด็จองค์ปฐม ถึงองค์ปัจจุบันข้างหน้ารวมกำลังจักรพรรดิทั้งหมด ขอบารมีหลวงปู่ได้น้อมนำผู้เป็นใหญ่ทั้งหลายสรรพจิตวิญญาณน้อยใหญ่ที่ปราสาทขอมพันนาแห่งนี้ หรือสรรพจิตวิญญาณที่เกี่ยวข้องเกี่ยวพันทั้งหมดทั่วทั้งบริเวณนี้ บริเวณใกล้เคียงบริเวณไกลไป ทั่วทั้งอำเภอสว่างแดนดิน สกลนคร หรือสรรพจิตวิญญาณน้อยใหญ่ทั้งหลายทั้งปวงตั้งแต่สมัยยุค เจ้าชายวรมันที่เจ็ดก็ดี ไม่มีประมาณด้วยกำลังบารมีหลวงปู่ พระโพธิสัตว์ใหญ่ได้น้อมนำทุกภพทุกภูมิไม่มีประมาณมารับ กำลังจักรพรรดิเพื่อที่จะได้พ้นทุกข์ทั้งหมดทั้งปวง สัพเพ พุทธา
ทา
สัพเพ
สัพเพ ธัม
ธัมมาสัพ
มา สัพเพ
เพ สัง
สังฆา
ฆา ภา
ภา
นา
นา
ปัตตา
ปัต ป
ปัจัเจ
จ
กานัน
นัน
จะยัง
จะยัง
พลัง
ลัง
อะ
อะระ
ระหันตา
หันตานัน
นัน จะเตเจ
จะ
นะ
นะ
รักขัง พันธามิสัพพโส สัพเพ พุทธาสัพเพ ธัมมาสัพ เพสังฆา
ภา
อา ราปัตตา ปัจเจ กานัน จะยังพลัง อาราหันตานัน จะเตเช นะ รังขังพันธา มิสัพพโส สัพเพ พุทธาสัพเพ ธัมมาสัพเพ สังฆา ภาลาปัตตาปัจเจ กานัน จะยังพลัง อา ราหันตานัน จะเตเช นะ รังขังพันธามิ สัพพโส พุทธังอธิฏฐา มิ ธัมมังอธิฏฐา มิ สังฆังอธิฏฐา มิ น้อม บารมีหลวงปู่น้อมนำสรรพจิตวิญญาณทั้งหลายทั้งปวงนะที่ ตกค้างลงเหลืออยู่ณที่ใดๆก็ตามนะบริเวณนี้ทั้งหมดนะให้มาถวายชีวิตด้วยกันนะ พุทธัง
พุทธัง
ชีวิตัง
ชีวิตัง
ปูเชมิ
ปูเชมิ
ขอน้อมถวายชีวิต
ขอน้อมถวายชีวิต
ของข้าพเจ้า
ของข้าพเจ้า
ไว้แด่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ไว้กับพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
เบื้องบน
เบื้องบน
ทุกๆพระองค์
ทุกๆพระองค์
ธัมมัง
ธัมมัง
ชีวิตัง
ชีวิตัง
ปูเชมิ
ปูเชมิ
ขอน้อมถวายชีวิต
ขอน้อมถวายชีวิต
ไว้กับพระธรรมคำสอน
ไว้กับพระธรรมคำสอน
ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ทุกๆพระองค์
ทุกๆพระองค์
สังฆัง
สังฆัง
ชีวิตัง
ชีวิตัง
ปูเชมิ
ปูเชมิ
ขอน้อมถวายชีวิต
ขอน้อมถวายชีวิต
แด่พระสาวก
แด่พระสาวก
ของพระตถาคตเจ้า
ของพระตถาคตเจ้า
ที่ตรัสรู้แล้วโดยชอบ
ที่ตรัสรู้แล้วโดยชอบ
ประกอบด้วยธรรม
ประกอบด้วยธรรม
ท่านทั้งหลายรับกำลังจักรพรรดิรับบุญรับกุศลทั้งหมดแล้วก็ให้ช่วยเหลือเกื้อกูลกันในการเวียนว่ายตายเกิด ตราบเท่าก็ถึงยกพระศรีตราบเท่าก็ถึงเมืองแก้วพระนิพพานทุกจิตทุกดวงเทอญ
สาธุ